สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ twin flame นะคะ ว่าความสัมพันธ์ของ twin flame จะเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวต่างๆของคู่ twin flame นะคะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ อาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่า twin flame คืออะไร twin flame มีจริงไหม แล้วถ้ามีจริงจะเป็นลักษณะยังไงบ้าง twin flame คือความผูกพันระดับเข้มข้นของจิตวิญญาณค่ะ ที่หาได้ยากมากๆในหนึ่งชีวิต และก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมี twin flame ที่จะลงมาเกิดมาพบเจอกันในชาตินี้ ความสัมพันธ์ของคู่ twin flame นะคะ จะเข้มข้นชนิดที่ว่าเหมือนกับเรามองตัวเองในกระจก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหน้าตาเหมือนกันนะคะ แต่เราจะมีความรู้สึกคุ้นเคย รู้สึกสบายใจ เราจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่แปลกประหลาดมากๆค่ะ ตั้งแต่แรกเจอ มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้านนะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ twin flame จะมีจิตวิญญาณดวงวิญญาณที่ผูกพันกันมากๆค่ะ ไม่จำเป็นนะคะที่คู่ twin flame ของเราจะต้องเป็นเพศตรงกันข้ามเท่านั้น แต่หมายถึงคนคนนั้นถือพลังงาน ที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามกับคุณนะคะ twin flame นั้นนะคะ ไม่ใช่คู่ความสัมพันธ์ที่จะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดของกันและกัน การที่มีความสัมพันธ์ twin flame นะคะ ทั้งคู่จะต้องเป็นคนที่ครบถ้วน สมบูรณ์ในตัวเอง เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะ แล้วก็คนรอบข้าง ถึงจะสามารถกลับมาเจอกันได้ หรือว่ากลับมา reunion กันนะคะ จึงจำเป็นมากๆค่ะ ที่จะต้องมีช่วงห่างกันออกไป เพื่อเยียวยารักษาตัวเองค่ะ เพราะการที่ทั้งคู่เป็นเงาสะท้อนของกันและกันนะคะ ซึ่งจะสะท้อนจะส่งผลที่รุนแรงกว่าความสัมพันธ์ทั่วไป เป็นการสะท้อนที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆค่ะ ถ้าทั้งคู่ยังเป็นคนที่มีบาดแผลในใจนะคะ หรือมีปมปัญหาในอดีตก็ตามอะค่ะ ต่างๆ แต่ละคู่แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน การกลับมาพบเจอกันก็จะนำไปสู่การแยกจากกันอีกครั้งได้ค่ะ จนกว่าว่าทั้งคู่จะเป็นคนที่สามารถรักใครอีกคนได้ในแบบที่รักตัวเองค่ะ จากการสำรวจบทความต่างๆบนเว็บไซต์นะคะ ล้วนโหวตให้ความสัมพันธ์ของ twin flame เป็นความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมค่ะ แต่ใช่ว่าทุกคนในโลกนี้จะสามารถสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้ทุกคนนะคะ เพราะเราเวียนว่ายตายเกิดมากันหลายภพหลายชาติมากๆค่ะ twin flame ของเราอาจจะไม่เกิดในภพชาติเดียวกัน เราจะสามารถเจอกันได้ในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ต่างคนต่างตระหนักรู้เท่านั้นค่ะ จึงจะสามารถครองคู่กันได้ และเมื่อทั้งคู่นะคะ เริ่มมีความรู้สึก มีแรงดึงดูดต่อกันแล้ว จะสามารถสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณ และก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน จนคุณรู้สึกแปลกใจเลยค่ะ คุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเยียวยาตัวเองในทุกๆด้าน ทางกายภาพแล้วก็จิตวิญญาณของคุณในทุกๆวัน และเขาก็จะอยู่ในหัวของคุณ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนคุณแทบจะไม่สามารถโฟกัสหรือทำสิ่งต่างๆได้เลยค่ะ และคุณก็จะต้องรู้ภารกิจเดี่ยวของคุณว่าคืออะไร แล้วก็จะมีการลงมือทำภารกิจเดี่ยวของคุณอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน หลังจากที่เจอคู่ twin flame แล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณโดนบังคับให้ทำหรือเดินบนเส้นทางที่คุณไม่ชอบ หรืออาจจะไม่อยากทำมาก่อนเลย หรือทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดที่จะทำ จะกล้าทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณจะรู้สึกว่าคุณจะโดนบังคับในทุกๆด้านเลย ตั้งแต่คุณได้เจอบุคคลนี้ จะไม่มีอิสระภาพเสรีใดๆในชีวิตของคุณเลย รู้สึกว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีนิดหน่อยจะโดนบังคับเลยค่ะ ให้มาในทางที่ถูกต้อง ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็จะมาให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ให้เป็นคนที่ดีขึ้น มีศักยภาพที่ดีขึ้น คุณอาจจะได้มาทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิดเลยว่าคุณจะได้ทำในสิ่งนี้ จะเป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน นั่นแหละค่ะ ถ้าหากว่าคุณได้เจอคู่ twin flame แล้ว คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของชีวิตของคุณเลย ทั้งนิสัยการกระทำ การงานการเงิน ครอบครัวอะไรก็ตามอะค่ะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย คุณจะไม่หลงเหลือสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของคุณเลย สิ่งอะไรที่ไม่ดีคุณจะไม่เลือกทำเลย คุณจะนำพาตัวเองมาทำแต่สิ่งดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนที่ไม่ดีคุณจะไม่ทำอะค่ะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง และสิ่งดีๆให้กับบุคคล ผู้คนหรือว่าโลกนี้ค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณจิตวิญญาณของคุณ คุณจะรู้สึกแบบนี้ตลอด คุณจะไม่อยากเอาเปรียบอะไรเลยใดๆกับใครหรือว่าโลกใบนี้ค่ะ คุณจะทำแต่สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ คุณจะมีแต่ความหวังดี ความปรารถนาดีให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ค่ะ ไม่ว่าสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะอยู่กับสิ่งนั้นได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ทั้งอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา คุณยินดีแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขกับอุปสรรคปัญหานั้นที่เข้ามาค่ะ